สวัสดีครับ วันนี้จะมาสับหญ้ากันนะครับ ก็จะใช้คูโบต้า สามสิบสอง แรงที่ยุบล้อนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไป
วันนี้เราจะพาเจ้าย่นนะครับคูโบต้าสามสิบสองแรงยุบล้อ แล้วก็จะใช้ผานสับอ่าเป็นผานสับแปดจานนะครับ สองแถวแถวละสี่จาน จุดประสงค์ในครั้งนี้ก็คือจะมาลบร่องนะครับคราวที่แล้วนี้ก็คือว่ามาฝังปุ๋ยแต่ดินมันแข็งมาก ทำให้ดินมันเป็นก้อน หลังจากฝนตกไปนี่ผมก็มาทำไม่ทันนะครับ จริงๆแล้วฝนตกไปแล้วเนี่ย สักประมาณ ไม่เกินสัปดาห์นะครับถ้ารถลงได้เนี่ยต้องมาสับก่อนมันจะทำให้การสับเนี่ย รถมันจะวิ่งคล่องกว่านี้ สำหรับดินแปลงนี้ก็มีทั้งดินทรายดินเหนียวแล้วก็ดินเขาเรียกว่าดินทรายขี้เป็ดนะครับ เวลาฝนตกนี่มันจะอ่อน รถติดลมได้เลยแต่เวลา พอมันแห้งนี่แข็งเป๊กเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าดินทั่วไปหรือว่าฝนลงใหม่ๆดินนิ่มๆนี่ก็เราจะใช้ประมาณเกียร์สองวิ่งแต่ดินแบบนี้นะครับเกียร์สองนี่วิ่งไม่ไหวเลย อาจจะใช้เกียร์แค่เกียร์หนึ่งค่อยๆตะล่อมไปก่อน การตั้งผานนี่ก็จะตั้งให้มันสาด เข้าไปในกออ้อยนะครับทั้งซ้ายและขวา นี่นะครับ ทางซ้ายนี่ก็จะเข้าไปถึงกออ้อยเลยฝั่งขวานี่ก็เหมือนกันนะครับ ส่วน แขนกลางนะครับเราจะตั้งให้มัน ลูกหน้ากับลูกหลังเนี่ยพวงหน้าพวงหลังเนี่ยให้มันเข้าใกล้เคียงกัน สำหรับผานพวงนี้เป็นของ โรงกลึงด่านช้างใต้เขาจะไม่มีใบแซงนะครับหรือว่าคัด เรียกว่าคัดท้ายไม่มีนะครับ ถามว่าไม่มีใบคัดท้ายแล้วรถมันจะ วิ่งเป๋ไหม ที่ผมใช้มานี่ ใส่กับรถสามสิบสองแรงคันนี้นะครับวิ่งไม่เป๋แต่เราก็ต้องตั้งให้มันสมดุลกันนะครับเราวิ่งไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดินด้วยดินอ่อนดินแข็งเราก็ต้องปรับ ดินแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะปรับไม่เหมือนกัน
ก็จะเป็น
ก็ต้องดูที่หน้างานด้วย
ร่องสองร่อง
นี่นะครับ เวลาสับไปแล้วมันก็จะเป็นร่อง อ่าสองร่อง
หลังจาก
เวลาจะใช้รถเล็กเข้ามาวิ่งอีกครั้งต่อไปมันก็จะวิ่งง่ายแล้วครับมันจะไม่โคลงเคลงมาก หญ้ามาแล้วครับหลังจากที่ฝนตก รอบที่แล้วนี้ผมได้ฉีดยา คุมไปแล้วแต่มันเอาไม่อยู่ เพราะว่ารถเล็กของผมเนี่ยมันวิ่งแล้วมันกระโดกกระเดกนะครับทำให้ยาคุมมันลงไม่ทั่วถึง รอบนี้ก็เลยเอา รถ มาสับก่อนปรับ ปรับทางให้มันเรียบก่อนนะครับรอบต่อไปในเวลาฉีดยามันจะได้ง่ายขึ้นซึ่งรอบต่อไปนี่จะฉีดแบบ คุมอ้อยเลยฉีดทับฉีดทับอ้อยไปเลย สำหรับเจ้าย่นนะครับคูโบต้าสามสิบสองแรงที่ทำการยุบล้อให้เหลือหนึ่งร้อยสิบเนี่ย น้ำหนักของเขาน่าจะถ่วงสมดุลพอดีเลย สำหรับพื้นที่ที่ไม่ ไม่เรียบแบบนี้นะครับมีดินมีหินมีก้อนเนี่ย สามารถวิ่งได้แบบสบายๆเลยแล้วน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยมันได้ด้วย ไม่พลิกคว่ำง่ายๆนะครับสำหรับรถคันนี้ ถ้าเป็นดินลักษณะแบบนี้ถ้าเอา ยี่สิบสี่แรงหรือว่ายี่สิบเจ็ดแรงมานะครับก็จะมีเสียวๆหน่อย กรณีผานสับนะครับ ถ้ามันมีหญ้าเนี่ยการปรับองศาของผานสับนี้ก็มีส่วนนะครับเราต้องปรับให้มันสามารถสับหญ้าให้ขาดให้หมด นี่นะครับผมก็จะปรับให้มัน องศาก็จะเอียงหน่อย เอียงแค่ไหนนี่ก็ต้องอยู่ไปดูที่หน้างานอีกทีนะครับสำหรับของผมเนี่ยจะตั้งให้เอียงประมาณนี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันประมาณไหน สำหรับสับหญ้า นี่นะครับความเอียง แบบนี้นะครับทั้งสองลูกเลยทั้งหน้าทั้งหลังสำหรับผานของค่ายด่านช้างใต้เนี่ย มันสมดุลมันจะได้นะครับสำหรับรถสามสิบสองแรงมันจะไม่เป๋ สับนี่ก็หญ้ารกนี้ก็ขาดนะครับเราก็ดูเอาอยู่ที่หน้างานอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ